ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ที่เห็นอยู่นี้ผมยืนอยู่บนปราสาทหินพิมายนะครับ มองไปทางนั้นก็วัดเดิมทางนี้ทางทางด้านหลังนะสมัยนี้ครับ แต่สมัยก่อนผมเข้าใจว่า ไม่รู้เป็นประตูด้านหน้าหรือด้านหลังมองไปไกลคือกำแพงเมืองพิมายเก่าน่าจะพร้อม ปราสาทนี่แหละครับ อันนี้เป็นรอบรอบถ้าของสมัยนี้ผมอยู่ด้านหลังแล้วครับ ผมจะพาชมความยิ่งใหญ่อลังการ ของการสร้างปราสาทคนสมัยก่อนนี้เขา มีความเพียรพยายามขนาดไหนครับ ดูหินที่เขาขนมาครับเขาใช้วิธีการเจาะฮะ เจาะแล้วก็น่าจะเป็นไม้ที่แข็งพอสมควรสมัยก่อนไม่มีเหล็ก ปักแล้วก็ สมัย นั้นก็ เทคโนโลยีเชือกสมัยก่อนนี้ก็ผมก็ไม่รู้ใช้เชือกแบบไหน ก็จะปักด้วยไม้มัดด้วยไม้แล้วก็ขึ้นคานหามไหลลากมาอะไรประมาณนี้ ผมว่าถ้าใช้คนหามนี่ แต่ละก้อนนี้ สี่คนผมไม่รู้ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ครับ ปราสาทหินพิมายครับ ก็บูรณะด้วยกรมศิลปากรถ้าตามรูปเก่ากองลงเป็น เป็นเนินหมดนะครับ มาบูรณะขึ้นใหม่โดยกรมศิลปากร ก็เขาก็เก่งนะทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับ ที่เห็นกองอิฐกองหินกินทรายที่ เขาเจ็บขึ้นมาได้เมื่อหมดก็เต็ม นี่ครับผมเห็นรอยบักเนี่ย สมัยก่อนเขาอะไรบัก มันมีเหล็กเหรอ มันมีสิ่วเหล็กเหรอ เขาถึงบักได้ขนาดนั้นหรือเขาหินหั่นหินไม่ไม่แน่ใจอ่ะ ครับ หินแต่ละก้อนเอาขึ้นมาได้ขนาด นี่ครับ การวางตำแหน่งของเขา ผมไม่รู้นะผมก็ว่ามันก็ยังอันตรายอยู่สำหรับ สมัยนี้มัน คนละสมัยเนี่ยเป็นทางเดิน เข้าทางด้านหลังปราสาทเขาว่างั้นนะถ้าเป็นสมัยก่อน ผมไม่รู้ทางขึ้นหรือทางหลังกันแน่ ปราสาทหินพิมายครับ คนที่บูรณะก็ถือว่าเจ๋งคนสร้างสมัยก่อนเจ๋งครับ เขาไม่ให้เกียรติ มันมีภาษาจีนมันมาเที่ยวแล้วมันก็เขียน เขียนทำไม ครับกว่าจะเคลื่อนย้ายหินมาได้แต่ละก้อนเนี่ย ดูดูหินก้อนนี้ ถามว่ายกยังไงเป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกเต๋านี่ฮะ ถามว่ายกยังไงสี่ด้านใช้คนเหรอ ถ้าสองคนก็ไม่ไหวมั้ง ถ้าหินก้อนใหญ่น่าจะมาปักเนี่ย ถ้าดูดูกันจริงๆแล้ว พิมายนี้น่าจะใหญ่กว่าพนมรุ้งครับ พนมรุ้งก็ โดดเด่นตรงตั้งอยู่บนเขา พิมายนี้ตั้งอยู่ที่ราบริมแม่น้ำ ข้างแม่น้ำมูลคงจะขนมาลำเลียงทางแม่น้ำมูลนี้ครับ จริงๆแล้วพิมาย เคยดูในหนังสือพังมาหมดแล้วครับ กรมศิลปากรจับก้อนนั้นใส่ก้อนนี้ ประดิษฐ์ประดอยขึ้นมา ก็ได้เป็นรูปเป็นร่างเท่าที่เห็นเนี่ยอันที่เหลือขึ้นได้ไม่หมด ไม่รู้อยู่ตำแหน่งไหน <laughs> ก็ไม่รู้ สมัยก่อนนี้ น่าจะมีไม้ครับ ไม้นี่น่าจะเป็นส่วนสำคัญมากเยอะ น่าจะหินเยอะกว่าหินนะแต่ที่พวกเราไม่เห็น ก็คงจะกลายเป็นเมืองร้างมาเป็นระยะระยะระยะ ก็ คงเป็นป่าเป็นดงแล้วก็โดนไฟป่าเผาประมาณนั้นแหละครับ แต่หินมันเผาไหม้ไม่ได้มันก็คงอยู่ประมาณนี้ สังเกตคนสร้างสมัยก่อนครับ เขาก็สร้างไว้ สำหรับเกี่ยวกับเรื่องศาสนาแน่ๆครับ จะเป็นฮินดูหรือพุทธไม่แน่ใจ ถ้าดูตามตรงนั้นนะมันเหมือนจะเป็นฮินดู ครับ ถ้ามีการบูชาศิวลึงครับ สังเกตการทำประตูทางเข้าทางออกประตูทุกบาน ทั้งสี่ทิศจะมองทะลุมีจุดศูนย์กลางตรงนั้นแหละครับ ที่องค์ปราสาทที่ยังอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนี่คือกองหินที่เขาไม่สามารถเก็บขึ้นมาได้ ขึ้นมาหมดครับ คนอายุถึงร้อยปีก็ยากครับ ถ้าบอกว่าสองพันปีก็ ถ้าคนถึงร้อยปีก็สิบช่วง คนก็คือปียี่สิบช่วงคน ตัดด้วยยี่สิบ ก็น่าน่าจะยี่สิบสอง ยี่สิบแปดช่วงอายุคนครับ ประมาณนั้น ก็ แต่ละช่วงทุก ผมไม่ทราบนะครับว่า ยุค ที่เราเกิดมามันเหมือนกับยุคมาสมัยใหม่ที่ยุคเข้ามาใน สิ่งแวดล้อมก็คือน่าจะ สงบร่มเย็นพอสมควรครับ ผมหมายถึงว่าสิ่งแวดล้อมปัจจัย ทางเรื่องสงครามทางอะไรพวกนี้ครับ การปล้นสะดมเป็นยุคสมัยใหม่มัน ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนการทิ้งเมืองจากภัยสงครามหรือโรคระบาด ก็อาจจะมีครับ มันถึงได้ทิ้งร้างไปเป็นช่วงเป็นจุดเป็นจุดไป อันนี้ผมจะพาขึ้น ตรงที่ปราสาทนะครับ ดูดิ อย่างเงี้ย อยากอยากเกิดไปทันพุทธวรรษที่สิบหกสิบเจ็ดเต็มจะเห็นว่ามันเป็นยังไง <laughs> ก็คงยากนั่นแหละ คงยาก ชีวิตนี้อยู่อีก สามสิบปีก็เจ๋งแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการบูชา น่าจะเป็นโยนีด้วย ถ้าเป็น ดูลักษณะครับ ก็ศิวลึงน่าจะตั้งอยู่ตรงกลาง ก็ น้ำมนต์หรืออะไร ถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะไหลลงมานี่ คนก็ใช้ลูบหัวดื่มกินแล้วแต่ครับ ระวังหินหล่นนะครับ ถ่ายรูปเลยครับ ไอ้นี้มาถึงไม่เป็นไรครับ เก็บภาพไว้ความทรงจำ อันนี้มาน่าจะเป็น ศูนย์กลางแล้วมั้งครับ ครับสวย อันนี้ผมจะให้ดูรอบๆนะครับทั้งในส่วนกลางของปราสาทเลย ระยะการก่อสร้าง พุทธวรรษที่สิบหก หนึ่งพันหกร้อยปี หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด สองพัน ก็สี่ร้อยปี สองพันห้าร้อย น่าจะก่อนเราเก้าร้อยปี เก้าร้อยปีหรือพันครับ คนสมัยนั้นเทคโนโลยีไม่มี ไม่มีดี ผมเข้าใจว่าแต่ทำไมเขาหา หยกหานิลเป็น เพราะว่าที่อ่านมาใน ศูนย์ข้อมูลมันมีเหมือนกับนิลขาวก็พลอยแดงเข้ามา อยู่ในเครื่องทองนี้เขาหามาได้ไง ทำไมเขาหาเป็น นี่ไงครับพอไม่ใส่นกพิราบก็เข้ามาอยู่เนี่ยเขาถึงใส่นี่ไว้เนี่ย พอไม่ใส่ นี่ครับ ของเก่าฮะของเก่าแน่ๆอย่างเงี้ย ลวดลายกว่าจะแกะสลักได้ นี่ครับศูนย์กลางความเชื่อ เมื่อก่อนก็คือ เนี่ยจะสังเกตประตู ซุ้มประตูด้านนี้ก็ทะลุทะลวงครับ ฮะ ทำไมผมเห็นเป็นตัวหนังสือ ไกลๆเหมือนเหมือนกระดาษวาดไว้ ทางนี้ก็ทะลุครับ ทะลุ ครั้งหนึ่งเขาก็มีความเชื่อ ดวงอาทิตย์ สาด แสงมาใส่ วันเวลาเดียวกันอย่างขึ้นเขาพนมรุ้งเขาก็มี อันนี้หลุมนี้ ที่แรกนึกว่าเป็นหลุมเสาไม้แต่เท่าที่อ่านดูเป็น หลุมสำหรับใช้วัตถุใส่วัตถุมงคล นี่ไม่รู้องค์แท้หรือองค์ขึ้นมาใหม่ครับถ้าองค์สมัยเก่าก็สาธุ มา ถ้าดูตามรูปนี้เหมือนกับพระพุทธเจ้านั่งตรัสรู้นะครับโดยมีก็พระนาคปกนั่นแหละครับมี พญางูหรือพญานาคขึ้นมาแก่พังคาร ก็ให้ความร่มเงาอะไรประมาณนั้นครับถ้าดูตรงนี้ ไม่น่าจะใช่ฮินดู น่าจะเป็นพุทธ ก็ ก็เห็นเรียนรอยขีดเขียนเป็นระยะระยะครับอันนี้ก็ว่าสี่เมษาสองห้าหกสองมาเขียนทำอะไรวะ ที่แรก ถ้าดูจาก อย่างนี้มัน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 ก็เหมือนเป็นเสาไม้ครับผมผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ มันจะเป็นโป่งโป่งหรือเปล่าเพื่อรับแสงอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่อ่านในนั้นเขาบอกว่ามันเป็น หลุมที่ใช้สำหรับใส่วัตถุมงคลมาครับ ถามว่าทองเพชร นิล จินดาสรุปแล้ว มีค่ามาตั้งแต่โบราณ นี่ครับ ถ้าดูจากฐานข้างบนตรงเนี้ยมันมันเหมือนกับว่า มันจะเป็นไม้หรือเพดานเขามาทำขึ้นใหม่ครับถ้าดูจากข้างล่างเนี่ย มันเหมือนจะ ตอกเป็นเสาแล้วก็ทำหลังคาครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย เพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมรูปเหมือนจะวางเสาไว้ ก็อ่านในนั้นเขาบอกว่าหลุมสำหรับใส่ ของมีค่าอย่างเงี้ยครับ เขามีเจอนิลขาว นิลแดงก็คือพลอยแดงพวกนั้นครับนี่เนี่ยฮะ ตรงจุดเนี้ย ที่อ่านเมื่อสักพักก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยครับ ถ้าอย่างนี้ผมว่าเข้าใจว่าจะน่าเป็นที่ใส่เสาไม้ เสาไม้ ถามว่าถ้าใส่เสาไม้สองอันนี้ล่ะ เนี่ยมีเหมือนกันเลยครับ อันนี้ก็มี เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นใส่ใส่เสาไม้รอบไว้ จะมีหลังคาคลุมอีกทีนึง แต่ไม้โดนไฟไหม้ไปแล้วมัน เดี๋ยวให้ดูแบบช้าๆ คนเดินแค่นี้ยังสั่นสะเทือน องค์ สำหรับด้านนี้เขาบอกว่า เขาก็ไม่ให้คนเข้าอ่ะมันเสี่ยง ก็เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วครับนานแล้ว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีพศสองพัน ห้าร้อย ห้าสิบสองครับห้าสิบสอง มา หกสองก็สิบกว่าปีแล้วหกหกสิบสี่ปีด้วย นี่ครับ ทางตรงนี้ก็จะมี เดี๋ยวนะ มันสองสองอันนี้น่าจะทำรูปแบบเดียวกันทางนี้ก็ไม่เข้าเดี๋ยวผมจะพาขึ้นดูตรงนี้ นี่ครับถ้าถ้าดูจากรูปเหมือน ไม่ใช่พระศิวะเหมือนรูปพระพุทธเจ้า นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยการแกะสลัก นะ เมื่อก่อนนี้ถามว่าถ้ามีการรดน้ำมนต์ก็รดน้ำมนต์มานี้ก็จะไหลออกมาอย่างนี้ ร่องรอยน่าจะเป็นของเก่า ก็ของอย่างนี้ก็คงอยู่ได้หลายพันปีครับ แต่เทคโนโลยีสมัยใหม่ <laughs> เขียนบอกไว้ชัดเจนเลย ขวดแก้วอายุ อยู่ได้แสนปีครับ กว่าจะละลาย ก็บอกว่ามันมีเมืองใต้พิภพ ก็เหมือนกับว่ามันเคยล่มสลายของบินแผ่นดินนั่นมาก่อนผม ผมดูผมก็ยังไม่น่าจะเชื่อ ว่ามันจะมีเทคโนโลยีไปกว่านี้ทาง ฝรั่งทางยุโรปเขาก็ก้าวหน้ากว่าเราเป็นร้อยปีถ้าดูตามตึก อาคารบ้านเขาอะครับ เขาบอกว่าส่วนนั้นมันเคย ที่จมอยู่ใต้ทะเล ผมว่าไม่ใช่ ที่มัน ล่าสุดก่อนเรามัน ที่เห็นหลักฐานแน่ๆมันไดโนเสาร์ครับ
ใจจริงๆ
อันนี้ระยะแค่พันปี
ก็สวยแบบเรานี่แหละ ก็สวยแบบเรานี่แหละ จะไม่สวยเหมือนใครอะเนาะ
ครับ <laughs>
เราเป็นของเราอย่างนี้เราก็สวยได้แค่นี้นะคุณ
ครับผม <laughs>
นอนไม่ได้ใช่ไหม สวยได้แค่นี้ก็บุญแล้ว
นี่ครับเป็นรอบๆของปราสาท หินพิมายอีกด้านด้านหน้า ผมจะ สวิงให้ดูช้าๆครับ
แล้วคนนั้นออกมากันยังน่ะ
ในวันที่ฟ้าครึ้มครับ
ไปเราจุก
ย่าง
เหนื่อยแล้ว
สู่ฤดูฝนน่ะ
มันจุกกว่าตอนโดดขึ้นโดดลง
ก็ใหญ่
ไปไปเหมือนไปที่ฉันเราออก ประตูเขาตรงดิ่งไปเลยตรง
ก็จะเดินออกมาทางด้านนอกเลยนะครับ อันนี้เมื่อก่อนนี้จริงๆแล้วน่าจะเป็นสระน้ำครับทั้งสี่อัน ผมเข้าใจว่า ผมไม่รู้ว่าคนสมัยก่อนทำห้องน้ำใช้เป็นแล้วหรือยัง หรือวิ่งเข้าป่าของใครของมันผมไม่แน่ใจครับ อันนี้ก็
สองไม่ใช่สองแต่เราไม่ห่อ
คนก็คงจะเต็มหมด
เดินหน้ากับ
แถวนี้ ผมจะให้ดูหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก่อนจะออกไปครับ มันเป็นประมาณนี้ทางทางด้านตรงกลาง
ขอเดี๋ยวก่อนนะมา
คนก็เข้าเที่ยวเยอะพอสมควรครับ เยอะอยู่ ค่าเข้าก็ยี่สิบบาทเองสำหรับคนไทย ต่างชาติก็น่าจะหนึ่งร้อย ก็ไม่แพงครับ ถูก อืม ตรงนี้น่าจะเป็นห้อง ก่อนเข้าทางประลัมพิธี สมัยก่อนนะจุดนี้น่าจะมีคนอยู่แต่หมดเวลามีการมีงาน ดูครับ ก็จะเอาหินมาได้แต่ละก้อน ก็ที่เห็นกำแพงไกลๆครับ เมื่อก่อนนี้ เขตก็น่าจะถึงโน่นเขตเมืองครับ อันนี้เป็นแค่ ทางศาสนา เป็นด้านนอกที่ออกมา สำหรับ ตรงนั้นเป็น อาคารเปลื้องผ้าครับ ก็คือ ที่แต่งตัวก่อนที่จะเข้าสู่ พิธีการทางศาสนาหรือเป็นที่พักของเจ้านายชั้นสูงหรือพระมหากษัตริย์ครับ เห็นแบบนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่ การพิธี นี่ก็ทางออกแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่า คนสมัยก่อน การสร้างนี้ผมไม่รู้ว่าจากแรงศรัทธา หรือการใช้แรงงาน เราไม่รู้ แต่บริบทถ้าอย่าเป็นอย่างนี้ฝีมือช่างนี้ น่าจะเป็นแรงศรัทธาครับ การแกะสลัก นี่ครับศาลาเปลื้องผ้า สำหรับเพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวด้วยนะครับสำหรับข้อมูลความรู้ก็เข้าไปค้นที่อากู Google นะครับ ประวัติความเป็นมาของพิมายผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็อ่านเนี่ยศูนย์ข้อมูล ประวัติของอุทยานนะครับ ก็มาเล่าต่อถูกผิดก็ ไม่รู้ครับ ก็พูดพูดไปงั้นนะ ก็เท่าที่อ่านมามันเป็นเช่นนั้น เห็นต้นมะขามแก่ต้นนะ